สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะนี่นะคะ ก็เราพักเหนื่อยนะคะ เราก็มาทานไอศครีมกันนะคะ ถ้วยละ 20 บาทนะคะ FC นะคะเฟื่องก็ กำลังทานไอศครีมนะคะ แก้เหนื่อยแก้ร้อนด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ FC เราทานไอศครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปมัดนะคะ มัดเชือกนะคะ มัด ขาเต็นท์นะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปมัดอันนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ FC นี่นะคะก็ มัดเชือกนะคะ มัดขาเต็นท์นะคะ นี่นะคะ มัดขาเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินมานะคะ โอ้โห แม่เพียรขอน้ำกินหน่อย
มาเด้อมาชิมน้ำดื่มสายเย็นของแม่เพียรเองนะ
ค่ะ
ผลิตแล้วก็เอามาแจกจ่ายด้วยตัวเอง
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นี่มีอย. มีชื่อโรงน้ำดื่มสายเย็นเป็นนามสกุลแม่เพียรเอง
นี่นะคะโอ้สายเย็นนะคะ
แซ่บเด้อแซ่บเด้อเห็นบอกเพิ่นกินเพิ่นยังว่าแซ่บบรรทางาม
นี่นะคะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะแม่เพียร นี่นะคะ
โอเคค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปทางนี้นะคะ นี่ทางนี้ก็ยกเต็นท์นะคะ อ้าว ไม่มัดเหรอ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะก็ ยกเต็นท์แล้วนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเรา จะทำการมัดนะคะ
เฮ็ดมาแก้มัดใหม่แม่
นี่นะคะอ่ะ
เจ้าว่าต้องมัดติดกันสามต้น ชิดนี่เรียนผูกแต่ไม่เรียนแก้นะ
เชือกฟางที่เวลาเตรียมมาน่ะมันจะแน่นกว่า
อันนี้มันลื่นนะคะ ฟังแล้วนะคะเต็นท์นะคะ
อ่ะเดี๋ยวน้องแมวเดี๋ยวเอามีดมาให้พี่นะ มีดอย่าให้ใครยืมเด้อเอามา เดี๋ยวหาย ฮะมัดทูบเหรอคะ ถังขยะไม่มีหรอก เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไปยกลังนั้นมา ฝากส่งกับแอดมิน เนี่ยนะคะ เราก็ทำการมัดเต็นท์แล้วนะคะ FC ก็เสร็จแล้วนะคะ ในการมัดเต็นท์นะคะเนาะ ทั้งหมดกี่เต็นท์30บ่
20
20อันนั้นสี่หลัง
สี่เต้น
อัน
อันนี้ของวัดกุฎละคำ
เขาเปลี่ยนเป็นเชือกฟาง
เขาว่าเอา30เต้น
เต้นสองท่อนเต้นสองท่อน
น้อยเด้อสามท่อนเดียว
สองท่อนน่ะดิ
เหลือ13
มีสองท่อนอยู่นี่ ถ้านับสามท่อนมันก็ได้แค่สามเต้น
นี่นะคะก็เต็นท์นะคะเต็นท์เยอะนะคะ FC นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะสกินนะคะทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ